โอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ ป๊าดบังไงตัวนี้โอ้โห หลอบสันเลยครับ โอ้ ครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะเข้ามารับชมนะ ซองบานและสวนเจริญพรนะครับมา ตัวนี้ก็เป็นไม้ ผมใส่หนูเนาะ ครับ ใส่หนูไว้เห็นกบมันโดดลงสระ ก็เลยไปหาปลาเข็งมาใส่เบิ่งพี่เลยเนาะ ใส่ หลอบนาแรงนะครับ หนึ่งสองสามสามอัน มาห่วย ลงมาอันแรกครับโอ้ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ โอ้แต้มไงเลยครับพี่น้องโอ้ มีกบกันอยู่ด้วยนาแรงพูดแล้วกบเขาไง โอ้ย พี่น้องอืม แต้มหนึงครับนี่ โอ้ใส่งามๆเลยครับโอ้แสบๆเลยใส่นี่ โอ้ หลังแหลกกับมาเลยครับ อ่ะเบิ่งหลังที่สองพี่น้อง ใส่ไปสามหลังเอง ลองใส่เบิ่งเขาว่ากบมันบอกเขาหนาแรงเขาว่าเขาว่ากบมันเขาไงเนาะ ก็เลยลองใส่เบิ่งเห็นกบมันโดดลงสระ นะ คือที่เงียบๆ เอา โอ้บ่เงียบเลยพี่น้องโอ้ย เต็มรอบเลยครับ ป๊าดบังไงตัวนี้ว้าว โอ้พี่น้อง ผู้ใดมันบ่มีกบโอ้ แล้วครับโอ้ยเก็บเลยครับ โอ้ โอ้ย อย่าห้องอย่าห้องเดี๋ยวงูมาเอ๊ะ โอ้ สองหลัง สองหลังสองแต้มเลยพี่น้อง ฮะ หลังที่สาม หลังที่สามอยู่คุณ หลังที่สามไปไหน โอ้โห หลังที่สามกันในเรื่องครับพี่น้อง โอ้หลอบสันเลยครับ โอ้ โอ้สองแต้มครับตัวนี้ โอ้ สองแต้มพี่น้อง โอ้ พี่ครับ สองแต้มมันมาเลยครับ โอ้ ไอ้กบหน้าแรงนี่มันขังตัวนี้ โอ้ครับ ไงเลยครับนี่ โอ้ ไงตัวหนึ่งหน่อยตัวหนึ่งครับ โอ้ โอ้มันมาเลยพี่น้อง นะสามหลัง สามหลังสี่ตัวโอ้สุดยอดครับ โอ้ อะ ไปเบิ่งกันครับ อ่ะพี่น้อง สี่แต้มโอ้ย มันมากันตัวนี้หลอบสามหลัง ให้สี่แต้มโอ้อันนี้เป็นไงครับตัวไงเลย เอาโอ้ อ่ะโอเคนะครับมือนี้ ลองใส่กบหนาแรงมึงโอ้หมานแข็งดีตัวนี้อันนี้เอามาใส่มาอีกนะอ่ะฝากกดติดตามนะครับสองบาทเลยสวนเจริญพรนะครับนะมือนี้กะสวัสดีครับผม